ครับสวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนคลับแฟนช่องสู้ขุสุคนนะครับผม เอามื้อนี้เดินทางมาหาเซียนกุดจิกกันนะพี่น้อง เซียนกุดจิกนะครับซึ่งเลขวิ่งบ่หลุดจักเที่ยพี่น้อง FC นะครับงวดวิกี้เลขวิ่งเข้าที่8นะครับผม อ่ะมาเบิ่งกันนะครับงวดนี้ จะมาตัวใดกันนะครับ อ่ะมาเบิ่งหลักฐานกันสักก่อนพี่น้อง FC นะครับมาเบิ่งหลักฐานกันสักก่อน หลักฐานย้อนหลังกันนะครับหลักฐานย้อนหลังกันนะครับ เจ้ากุจิกจมอยู่ว่าซั่นว่านะครับงวดที่แล้วนะครับเอานี่เบิ่งงวดที่แล้วนะครับ เจ้ากุจิกให้บนล่าง3กับ8แม่นว่า3กับ8เนาะ <laughs> เอานะครับผมจับคู่บ่เข้านะครับเลขออก91ข้างบนออก อย่างนั้น
บ่กลับหัวเนาะ
นะครับ91 1กับ6กับ9เป็นตัวเดียวกันแต่ว่าบ่กลับนะพี่น้อง FC ฉะนั้นแล้ว บ่เป็นหยังพี่น้อง มันก็มีหลุดมีเข้ามีออกเนาะ แต่ว่าเลขวิ่ง บางหนึ่งเข้า8ว่ามันติ
แต่ว่าตัวเด่นผิด
ครับตัวเด่นผิดเนาะเพิ่นเด่นให้ที่3มาเข้าตัวรองนะครับพี่น้อง FC ฉะนั้นแล้ว มาเบิ่งกันนะครับงวดประจำวันที่16กันนะครับผม มาเบิ่งกันนะครับ
กดบ่ได้มันที่ถือ
ครับผมสวัสดีครับผมสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดี
ครับสวัสดีครับ
ครับ เอาเป็นเด็กของงวดเบิ่งเด้งหั่นโชคมันบ่น้อ
โอ้ย เลขแม่งถือยากอุบาท
<laughs>
เคยพอเคยเห็น แต่เก่าว่าตัวใดมันแม่นตัวนั้นโลดบาดนี้มันโอ้ยมันบ่ไปตามความ คิดเฮาเลยเด้ เลข
บ่ไปตามคำคำนวณปานใดเด้ช่วงนี้เนาะเพราะว่า
บ่ไปตาม
แต่ปีกายนี่เป๊ะๆเลย
เฮ้ย
ตรงว่าปีนี้ขึ้นแต้มลงแต้มกลับหัวกลับหางกันอยู่
โอ้ยยาก
แต่ก็ให้วิ่งบนล่าง3 กับ8ตีเนาะ
เขา ก็เลขวิ่งเขาแปดอยู่นี่
การเลขวิ่งกับเข้า 8
เออมันเข้าอยู่แต่ว่ามันเด่นผิด เอาสูตรซุ่ม
นี่นะนี่ แม่ตัวเน้นล่างนี่แม่
ตัวนี้ก็
16
นี่อยู่มัน 38มัน 7เป็น78เนาะ38เป็น78
บัดกลับหัว
ตัวเน้นล่างคนเน้น16เนาะน่าสิว่า 19ครับ
ล่างเน้น16
เอาวันนี้เฮ็ดไปเรียบร้อยแล้วแม่นบ่ คำนวณเรียบร้อยแล้วแม่นบ่
เฮ็ดแล้ว มันเลขมันเป็นเลขไอ้น้องมันถือยากยากกันว่ากับเลขเบิ้ลน่ะ
โอ้เลขอ้ายน้องบ่เป็นหยัง คู่มื้อนี้มาได้ ทั้งพี่ทั้งน้องทั้งเบิ้นพร้อม
เลข
เพราะว่าตกมาปีนี้ ก็จะสิซับเลขกันให้แบบ FC งงๆกันเลยทีเดียว บ่งงเลยเนาะ
ให้ว่าเลขอ้ายน้องที่บ่มาถ้าหาหกหกหาก็ยังมา ปีนี้ หาหกก็มาแล้ว
วันนี้ก็สิมาอีก5665
งวดนี้จักสิแม่นอ้ายน้องจักแม่นตัวใด
จักสิแม่นน้องกับอาจิ <laughs> เอาครับผม เบิ่งตำราได้อพี่น้องตำรานะครับตำราโอ้สุดยอด
ตำราเบิ่งนำบ่เป็นดอกมัน
ปวดหัว
เบิ่งแหน่
ลายตา
มี 7กับ 2
เบิ่งบ่ออก เพราะมันเจ้าของเบิ่งบ่รู้หรอก
5กับ9สูตรมันเป็นมา5กับ9เป็น57 57
บ่ถือแต่มันไปโลด
เนาะ
งวดนี้บ่หลายคู่ติ
บ่ บนอย่างเดียวเลย
บนอย่างเดียว
ห่วย
วันที่
บ่บนล่างตัว
16 บ่
บนล่างเนี่ยเอาตั้งทำไม
16 บ่
ครับผม วันที่ 16
16
16
ของงวดที่16 กัน
กันยา เลขวิ่ง วิ่ง2กับ7เบิ่งตัวเด่นของตัวเด่น มันบ่มีตัวเด่นเลยมัน บ่ได้ตัวเด่นมันจะมีมันเลขมาคนละ มันเป็นเลขประกบกันเลย
เรียกว่าชนกันนะ
มันชนกัน
นี่แหละว่าชนกันนะมันสิเข้า
มันสิมี
เลขชนกันมันจับยากตัว
2กับ7
บนล่างคือเก่าบ่เฮ้ยคือว่าให้แตะบน
มันมี แต่ว่ามัน ย้อนแต่มันเฮ็ดเอาขาล่างเฮ็ดเด้
โอ้
ขาบนมันบ่คือขาล่างนี่91บ่นี่มันได้24 57 80บาดนี้มันก็ต้องเป็นบนล่าง คัน มันสิมี2 4 3 4มันตรงๆเนาะ บาดนี้ 5 7นี่ตัวนี้แหละ
วิ่งบนล่างกันเนาะ เอาบนล่างคือเก่าเนาะ
คันตัวนี้มาเป็นบนด้วยนี่2 4นี่
24เห็นว่าเน้นบนรถ24 24นี่เน้นบนรถ
นี่ตัวนี้ล่าง
โอ้ก็แยกคือเก่า
มีสองตัวนี่แหละเด็ดสุดเลยสุดเลย
โอ้เน้น24เน้นบน แต่ก็
ตัวนี้
กันล่างไว้ก็ยังดีเนาะ
ก็
กันล่างไว้นำเน้นบนกันล่าง
กันเอา
จะประมาทมันใด มันเป็นได้ มาได้ทั้งบนทั้งล่างโอ้ 57
นี่ล่ะมันเป็นจังซี่เลขเฮ็ดได้จังซี่
โอ้
มันเฮ็ดได้จังซี่เลข
ใส่อันนั้นนำในป่อใส่โลโก้เนี่ย ใส่ข้างล่างเลย โอ้บาดนี้แคนคักเป็นบ่บาดนี้
เซียนกุดจิก
แคนโจโก้เลย
เลขเป๊ะคัก
โอ้งวดนี้แหละงวดที่มันเบิ่งแล้วมันสวยงามงวดนี้แหละ
แต่เลขวิ่งบ่มีตัวเน้นคืองวดที่แล้วเนาะมักเท่าๆกัน
มันบ่ส้นกันไหม
ครับ
มันหันมันส้นสาม
แต่ว่าก็
ก็คิดว่าสามสิมา
แจ็คก็บ่ได้แยกง่ายแยกยากเด้2 4เน้นบนนั่นบ่ นี่ก็แสดงว่าวิ่ง2นี่
เออนี่ มันเข้าเลยมันเข้าตัวนี้เลยนี่
7นี่
ตัวนี้เข้าตัวนี้
5 7นี่ เน้นล่างเนี่ยก็แสดงว่าล่างต้องวิ่ง7ดิแม่นบ่
ครับผม
เนี่ย
คือเทียมันบ่เข้ากับตัววิ่งเลยแต่ว่ามัน เฮาเฮ็ดออกมาแล้วมันบ่เข้ากับตัววิ่งก่อนคือ
ก็เลยเฮ็ดเป็นบนล่าง
เห็นบ่ 8กับ3สิเห็นบ่
ครับ
มัน5กับ7นี่มันไปเสียกออก7 8จังซั่นนี่ นี่เห็นบ่
อืม
เฮาว่ามันสิออกมานำกัน
ครับ
นี่งวดนี้มันเป็นจังซี่นี่ มันเป็นนี่5 7เลยนี่ มันนี่ก็2 4
กับ57กับ24
เออ
เอาละพี่น้อง FC งวดนี้
คันสิเต็มสูตรมันก็มี2 4 2 5 2 6 7 4 7 5 7 6นี่ล่ะก็กลับพร้อมคือว่าบัดนี้เฮาเฮ็ดเป็นตัวนี้เลยเฮ็ด5 7เป็นตัวนี้บัดนี้แม่นบ่2
ครับ
4เป็นตัวนี้นี่เห็นบ่
ครับ อืม ครับผม
บางหัน มันบ่มี7 8นี่ก็มันเป็นจริงเห็นบ่
บ่มีมันมีแต่8
8กับ3บ่ มันเป็น7 3
เอ้าอันนี้มันคือมี5 6 7สั่น
ก็นั่นแหละเฮาบ่ประกอบใส่กัน
โอ้จับคู่บ่ถูก
เออมันจับคู่บ่ถือเฮาว่ามันสิเป็น3
โอ้
7นี่แม่นบ่
โอ้
บาดนี้6 6นี่เฮาก็คิดว่ามันสิมา1 6เฮาเฮ็ด
โอ้แต่เลขวินมันมีอยู่
เลขมันวิ่นมีอยู่เฮาบ่จับคู่ให้คันจับคู่ให้มันเข้าทุกงวดได้งวด
ครับ
ที่มันออกกัน ไอ้มันออก872แม่นบ่ มันได้2กับ7แม่นบ่ มันออก82แม่นบ่นี่789แม่นบ่ของหมู่นี่มันเป็น82นี่ เฮ้ย เลขของเขาดอกนี่เขาบ่ นี่782บ่ อันนี้เลขเขาบ่ผิดจักเที่ยนี่ บนพร้อม
โอ้เบิ่งไล่ตา
เลขของเล็กน้อยบ้านนั้น น้องเมฆ
อ่ะครับ
บ้านน้องเมฆนี่
สรุปแล้วนะครับงวดนี้นะครับพี่น้อง FC
งวดนี้ของเขา2
นะ
3 4นี่บ่ผิดจักเที่ยเป็นบนพร้อม
เดี๋ยวดึงภาพลงมาอีกก็ว่าเต็มหน้ามึกเกือกคือพี่น้อง
เป็นบนนี่ก็ใส่ตัวนี้เลยเลย24
ครับ
เอาพ่อตัวอัน34นี่ดิบนล่างคือกันเนาะ
บนตัวนี้ก็บนอย่างเดียวนี่
โอ้สี่
บ่ต้องกลับ
โอ้34กับบน
24 24 34เป็นบน
แสดงว่าฟันล่างเม็ดเดียวเลยตัวนี้
เออเชื่อพันตัวตรงมันเลยนี่
ฟันตัวตก
ฟันล่างคือ57ตัวเดียว
57นี่อยู่นี้แ
แสดง
ครับผม
ถวนี้มันเป็นล่างนี่งวดมันออก62มันก็อยู่นี้
ครับ
24 34นี่คือบนนะพี่น้องแต่ว่าเลขสองคู่กันแน่นี่คือ 24
เอาบนล่างมาโลดเลขแค่3คู่บ่หลาย
เลขสามคู่
เลข3คู่บ่หลายเท่านั้นพี่น้อง FC
เห็นบ่
แต่ว่าพี่น้อง
ไปกลับพร้อมบ่นี่เรื่องกุจิก
บ่กลับบ่มีกลับเลย
บ่
ตรงๆเลย
โกตรงๆเลยเห็นบ่
ตรงๆเลยซื้อจังซี่รถถือก็ถือรถ
ครับผม เอาพี่น้อง FC บ่ต้องกลับตรงๆเลยพี่น้อง FC นะครับ24 34 57เลข3คู่บ่หลายหางบ่หลายคู่ นะครับแต่ว่า24เน้นบน กับ34เน้นบนเด้อแต่ว่า57นี่ล่างอย่างเดียวนะ
เน้นล่าง
ขันยางมันสิลงแต้มคือทุเรียนบ่
ครับพี่น้อง ครับ
14
เป็น 14
14ที่
เออนี่ 14เขียนไว้นี่เด้อ
ลงแต้ม โอ้ 14ก็งามอยู่เฮ็ดเป็นตัวกันก็ได้พ่อ
กัน14 เด้อ
อ่ะกัน14
14เพื่อมันลงมันเฮาบ่เฮ็ดตัวลงจักเที่ยน่ะมัน
มันเคยเป็น
14เลยบ่ต้องกลับ คันเขาลงข้างหน้าจังซี่โลดนะ
ครับผม ครับผม อ่ะ
เพื่อไว้อันนี้มันเฮาเฮ็ดตัวตรงไว้
แอด
คือออกมันบ่ทันออกตัวตรงจักเที่ยน่ะ
แกจะเขียนเป็นตัวกลับ
ออกแต่งวด 05น่ะ
เป็นตัวกันนะพี่น้องเนาะ
เอาพี่น้องแคปหน้าจอตามนี้นะครับเด้อ มักกะจัดคัดกระพานได้
โอเคก็ได้
แนวทางของเซียนกุดจิก บ่หลายคู่หลายหาง เติมอีก14เพียลดแต้มเพีย24ขี่ลดแต้ม
ครับ กันไว้เนาะ
ครับกันไว้ครับกันไว้ดีกันไว้ดีก็แจ้
ครับผม
ว่ามันหลายก็บ่ต้องซื้อ
ครับ
ครับเอา
ถ้าว่า
ชอบใครเอาเด้อพี่น้องบ่ชอบก็ผ่านนะครับแต่ที่เนี่ยเลขงามพี่น้องที่งวดนี้เลขงามนะครับ เลขอ้ายน้อง คิดว่างวดนี้ไม่พลาดแท้ๆครับเอาขอให้โชคมานกันสุขสุขคนเด้อพี่น้องครับผม